กูต้องแบบคิดแล้วกูต้องลุกให้ได้ละไม่งั้นถ้าไม่ลุกมันต้องไม่จบแน่ๆนึกออกปะกูแบบนับหนึ่งสองสามปึ้งพอกูจะหันปุ๊บไม่โดนเหมือนกูโดนกดปักอย่างเงี้ยลงไปที่เตียงอะแล้วสิ่งที่กูเห็นจากตาขวาคืออะไรปะเป็นเนื้อตัวไม่ไหม้อะ
บ้านนี้เหรอ
บ้านนี้
เดี๋ยวมามา
สวัสดีนะคะวันนี้เราเข้ามากับช่องอะไร
แอคโช
แอคโช วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเพื่อนผมนะครับ ชื่อว่าโมนิก้านะครับ
โมนิก้านะคะจากค่ายไวมิวสิกค่ะวันนี้เราจะเจอกันสภาพแบบ เย็นเย็นนิดนึงนะคือ
เรียวๆครับ
อยู่ดีโปรดมันก็โทรมาเฮ้ยโมเพื่อนวันนี้มึงว่างเหรอเพื่อนขอเข้าไปในบ้านหน่อยดิเอ้ยเอ้ยได้ดิได้ดิก็ดีแล้วมันก็ยกทุกอย่างมาไว้ที่นี่แบบงงๆ
คนเซ็ตทุกอย่างนะ <laughs> ไอ้บอมเซ็ตให้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือตอนแรกอ่ะกูนั่งดูอยู่นานละนั่งอย่างเงี้ย คือมาตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มอ่ะคือเงี้ยไม่ใช่ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วเนี่ยดูนะดูเวลานี่นี่จะสี่ทุ่มละไม่จะเซ็ตเสร็จว่าเอ้ยโมแบบกล้องกล้องมันสั่นนะมัน
มือใหม่ไงมือใหม่มือใหม่มือใหม่
เชี่ยมันก็ไปที่ไฟก็พูดกันอยู่เฮ้ยไปที่ไฟอะไรไม่ได้ไปทำไมมันไม่ขยับไฟวะ ปิดไฟไหมเราปิดไฟไหมอ่ะเราปิดไฟดูเอ้ยไม่ใช่นะหน้ามืดอ่ะโอเคอ่ะลองให้มันทำกันครึ่งชั่วโมงละทำยังไงก็ทำไม่เสร็จนั่งเถอะเพื่อนๆนั่งนะเดี๋ยวกูไปขยับให้สรุปขยับแค่ขาไฟตัวเดียวฮะจบเลย
เรียบร้อย
หายสาดเลย
นี่นี่เราโชคดีนะ คือเรามาถึงเขาบริการให้เราเลยเนี่ยเออเรา
อืมใช่คือ
อืม
ไม่ต้องทำอะไรมากอะ
ถ้าไม่ได้คือ
โอ
รู้อย่างงี้ทำตั้งนานแล้ว
้ย
โอเควันนี้เราจะมาถามอะไรโมนิก้าครับ
เราจะมาถามเรื่องเหตุการณ์แบบลี้ลับอะแบบเรื่องผีอย่างเงี้ย
โอ้
มึงเคยเจอผีปะ
เคย
แบบกูอยากให้มึงเล่าไทม์ไลน์แบบที่มึงเคยเจอผีเอาแบบน่ากลัวที่สุดอะ
เอาจริงกูเคยไปเล่าใน The Ghost แล้วอะไม่รู้ใครเคยฟังไหมนะเออเล่าอีกรอบก็ได้เล่าหลายๆเรื่องก็ได้อันนี้เล่าแบบเพลินๆแล้วกันจริงๆบ้านหลังเนี้ยเคยเจอเยอะเลยแหละตรงเนี้ยที่มึงนั่งกันอยู่เนี่ยก็เคยเจอต้องเล่าเท้าความก่อนว่าที่นี่เว้ยจริงๆแล้วก่อนที่จะเป็นหมู่บ้านอะมันเป็นคลองมาก่อนเป็นคลองธรรมดาคลองที่เอาไว้ตกปลาทำอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วคือเขาก็สูบน้ำแล้วก็ถมเอาเนาะเพื่อที่จะทำหมู่บ้านซึ่งตอนที่เขาสูบน้ำขึ้นมาเนี่ยเขาเขาเจอต้นตะเคียนใต้บ่อน้ำเข้าใจปะใต้คลองอะใต้คลองนั้นจะมีต้นตะเคียนแล้วก็แบบมีศพด้วย
เป็น เออ อ่า มีศพด้วยเหรอ
มีศพด้วยเพราะว่าเหมือนเป็นที่ตกปลาใช่ปะ
อ่า
มีเหมือนลูกเจ้าของบ่อนี่แหละเขามาตกปลาแล้วเขาเสียชีวิตที่นี่แบบพลัดตกลงไปปึ้งแล้วก็ อยู่ที่นี่นั่นเองนะครับก่อนที่จะไปหมู่บ้านนี้ก็จะมีอะไรแบบนี้มาก่อนเนาะแล้วก็ถมมาสร้างวัดตึ้ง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 เสร็จปุ๊บอ่าก็
หมู่บ้าน
หมู่เป็นหมู่บ้านแล้วมีคนเข้ามาอยู่ซึ่งดิฉันเองเป็นคนเข้ามาอยู่ย้อนไปเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้วเลยตอนนั้นคือแบบโอ้โหมอต้นอะตั้งแต่มอต้นย้ายมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมอ่าต้องท้าความว่านี่เป็นคนเห็นอยู่แล้ว
เกือบสิบปี เป็นคนเห็นอยู่แล้วมีเซนส์
มีเซนส์ประมาณนึงอะไม่ได้ไม่ได้ขนาด
เชื่อไหมเราเชื่อไหม
เชื่อดิโอ้ยก็เลยไม่ ลองไปเห็นเหมือนกูปะล่ะ
มันก็มีหลายคนที่เห็นแล้วก็ไม่เชื่อไง
เออเห็นแบบมาบีบ
เออเหมือนกันใช่
เออเออบีบ
คอด้วยมาบีบ
เฮ้ย
คอ
คอ
เจอจับจะแบบจับก็มีแบบสัมผัสตัวเลยก็เจอเหมือนกัน
แต่ไม่เชื่อ แต่
แล้วแล้วมึงกลัวไหม
เคยมี ก็กลัว
แต่เชื่อไหมเชื่อ
เชื่อ
เออมันมีอยู่คนหนึ่งไม่เชื่อ
ใคร
โดนบีบคอก็แล้วยืนอยู่ริมระเบียงก็แล้วยืนอยู่ตรงหน้าก็แล้วไม่เชื่อ
ใคร
นี่ไง
ไอ้บอสเอาดีๆ
เอาเมื่อก่อนเมื่อก่อนกูไม่เชื่อนะก่อนกูบวชอ่ะกูไม่เชื่อเรื่องผีเลยเว้ย
เออ
ขนาดแบบกูเจอแล้วอ่ะกูไม่เชื่อกูลบหลู่ด้วย
ก็ยังไม่เชื่อ โอ้โห เป็นไงมึงอ่ะมึงเล่ามาของมึงอ่ะมา
ของจริง
ไอ้ยเดี๋ยว
ของมึงน่าฟังกูอีก
ของโปรดมีมีไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่เป็นไรอ๋อ
มีไปแล้วมีไปแล้ว
อ่าอันนี้เอามาของโมนิก้า
โอเค อ่าของโมนะ
สรุปก็คือบ้านอันนี้คือโมอยู่มา
อืม
จะสิบปีแล้ว
อยู่มานานแล้วคือจะเล่าให้เป็นแบบเป็นแก๊กแล้วกันเพราะว่ามันเจอทุกวันอะมันเจอจนชินแล้วแบบเจอเหมือนเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วมันเอาอย่างนี้อะเราจะเล่าให้ฟังแบบขำๆแล้วกันนะครับทุกคนเมื่อก่อน
อ่า
แต่คนนั่งฟังจะไม่ขำแล้วนะถ้าถ้าเราเล่ามา
เนี่ยนะ เฮ้ยขำดิขำดิเอางี้นะเราเรานั่งอยู่ตรงนี้แหละตรงตรงนี้เลยก็เคยเจอมันจะมีผู้หญิงคนนึงที่เราเจอเป็นประจำเนาะ
มีชื่อไหม
ไม่รู้ชื่อเพราะว่าเราเคยเจออย่างเดียวคือถ้าเกิดพวกคุณเข้ามานะคุณจะเห็นว่าข้างหน้าหมู่บ้านจะมีสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำเห็นปะ
ไม่เห็นคนเล่นอยู่เลยอ่ะ
ใช่เออมันเป็นคนจริงๆแต่ว่าคือเมื่อสมัยก่อนนั้นอ่ะ
เชี่ยตกใจหมด
คือโมอ่ะเป็นคนที่ healthy มากขยันออกกำลังกายพอสมควรก็จะว่ายน้ำทุกเย็น
ว่ายน้ำทุกเย็น
ไปเรียนกลับมาก็จะว่ายน้ำเออนั่นดิกูก็คิดเหมือนกันเด็กๆกูฟิตจังวะ
นี่มึงฟิตจังวะ แล้วตอนเนี้ย
เราเลิกแล้วไงเนี่ยเนี่ยคือเหตุผลที่กู
ไม่น่าถามเลย
นี่คือเหตุผลที่กูเลิกนะเอาจริงๆคือมันจะมีอยู่วันหนึ่งเว้ยกูว่ายน้ำอย่างเงี้ยเป็นกิจวัตรแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งปึ้งว่ายน้ำปึ๊บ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 เสร็จคืนหนึ่งกูก็ออกมาจากสระใช่ป่ะ
อืมอืม เออเออ
กูหันกลับไปที่สระเห็นคนนั่งอยู่ปลายขอบ ขอบสระแล้วก็เอาขาคิดว่านี่เป็นขอบสระนะเขาห้อยนั่งอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงนั่งอย่างเงี้ยวันนี่คือ
เขาเขาอาจจะแบบมันเล่นน้ำเฉยป่ะ
ไม่วันไม่วันกูไม่มีใครเลยตอนนั้นสองทุ่มอันนี้คือวันแรกวันแรกก่อนเห็นเขานั่งอยู่เฉยๆนี่คือเขาขาจุ่มอยู่ในสระเนาะแล้วก็เป็นสระ คิดว่านี่คือปลายขอบหนึ่งแล้วสระแม่งไปทางนู้นไกลๆแล้วก็นั่นคือบ้านกูนู่นนึกออกปะ
อ่า เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้าเป็นผมปิดหมดเลยเป็นใส่ชุดขาวแล้วก็แบบเอออาจจะแค่เห็นเฉยๆธรรมดาอาจจะตาฝาดเราก็เลยทำเหมือนเดิมในวันต่อมาแล้วก็มาไหว้อีกสรุปว่าวันต่อมาปุ๊บไฟเสีย
ไฟเสีย
ไฟเสียไฟตรงมุมมุมที่เขานั่งอ่ะเสียพอดีสระมันจะเป็นสระสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ
มันก็จะมีไฟติดข้างใต้ใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นไฟในสระแล้วมันจะมีสระเด็กนี่เป็นนี่เป็นสระว่ายน้ำอ่ะเอาโทรศัพท์มาส่วนนี่เป็นสระว่ายน้ำนี่คือส่วนกลางนี่คือบ้านบ้านกูอยู่นี่
อืม
อ่ะฮะ
คนอะตอนที่กูเห็นเขานั่งอยู่ตรงนี้ นี่คือสระเด็กใช่ไหมกูก็ต้องเดินแล้วตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคือมาว่ายน้ำไฟตรงเนี้ยมันเสียพอดี วันนั้นนะคะผมอะ ทำการว่ายน้ำเหมือนปกติตอนนั้นเป็นเวลาหกโมงทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งอะว่ายไปว่ายมาว่ายไปว่ายมาว่ายแบบว่ายนับรอบอะเนาะไปกลับยี่สิบรอบ ทำแต้มไปเรื่อยเพื่อแบบเอ็กซ์ไซส์พอเราว่ายไปถึงรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้เราว่ายเข้ามาโซนตรงเนี้ยเริ่มมืดแล้วด้วยความที่เป็นผู้หญิงอะเราคิดว่าเอ๊ะทำไมแบบเราลืมตานะว่ายน้ำไปเรื่อยทำไมมีผมวะผมมันอยู่ที่แบบข้างหน้าเต็มเลยก็เลยแบบ
ตกใจ
โอ้โห ฮึกเลยอะ
เราเล่าต่อเลยเล่าต่อต่อต่อ
อ่ะเราต่อเราต่อเลยเอาไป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 เสร็จปุ๊บใช่ป่ะกูว่ายมาก็แบบมีผมเต็มเลย กูเลยลุกขึ้นมาก่อนจากนั้นแล้วก็มารวบผมตัวเอง เป็นผู้หญิงไงความเป็นผู้หญิงอะกูรวบผมมัดผมให้เรียบร้อยลงไปว่ายอีกรอบว่ายต่อไปเรื่อยเฮ้ยผมมันก็ยังมาอีกว่ะแต่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรช่างเถอะงั้นก็เราว่ายให้เสร็จรอบนี้แล้วค่อยจัดการตัวเองเนาะแต่ประเด็นคือมีผมไม่พอเจอขาผู้หญิงเดินอยู่ข้างหน้า
เฮียจริงไหมเนี่ย
เป็นขาเลยเป็นขาแบบขาจริงๆอ่ะขาขาวๆเลยอ่ะ
คืออันนี้ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าตาฝาดนะอันนี้คือแบบเห็น
ไม่ได้ตาฝาดแน่ๆคือกูเดีย แล้วเบิ่งอะเดินไปสองก้าวอะเห็นขาเดินอยู่สองก้าวอะแล้วก็แบบโอเคไม่ใช่แล้วก็เลยลุกขึ้นมาไม่มีคนสักคนไม่มีชีวิตสักชีวิตเลยมีแค่กูคนเดียวอยู่ในสระตอนนั้น
แล้วเราทำไง
แล้วมึงทำยังไงต่อ
ว่ายต่อ
เอ้า
ไม่ต่อคือมึงไม่ไม่สนใจเลยเลย
เพราะเพราะเพราะมันอยู่ตรงนี้แล้วเว้ยมันอยู่ขอบแล้วอะคือถ้าเกิดจะว่ายกลับอะมันไกลกว่ากูเลยแบบโอเคงั้นตอนเนี้ยขอว่ายให้ถึงขอบเพื่อไปจับขอบก่อนเราจะได้เลาะแล้วกลับไปขึ้นฝั่งเนาะเพราะเราเห็นอะ
เออ
แต่เช็คกัน
แป๊บนึงให้ให้ให้ตัวนี้เดินบ้าง
โอเคมาเข้ามา เข้ามาเข้ามานะเราเป็นชาวแก๊งเราเป็นชาวแก๊งชิวๆแต่ว่าเวลาว่ายอ่ะคือว่ายเราเนี้ยคือมันยากมากเว้ยมันรู้สึกว่าแบบการว่ายนี่คือแบบหน่วงไปหมดเลยร่างกายนี่คือแบบ
รู้สึกมันหนัก
หนักไปหมดพอลงไปว่ายแล้วใช่ป่ะเริ่มแบบมืดไปหมดเลยนะผมรู้สึกว่ามีผมอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็ขาขาข้างซ้ายอ่ะเหมือนแบบขยับยากมากก็เลยก้มลงไปดูตอนว่ายเลยเพราะว่าแบบอยากรู้เชี่ยอะไรวะเพราะ panic อยู่แล้วไงเพิ่งเพิ่งเจอไม่ใช่ตะคริวด้วย
เหมือนเป็นตะคริวปะ คล้ายๆไม่ใช่เหรอ
เหมือนมีอะไรมาพันอ่ะ
ๆอ่า
หันลงก้มลงไปแบบมีผมมาพันอยู่รอบขาเว้ยก็เลยต้องเดินค่อยๆแบบกวาดตัวเองอะกวาดน้ำไปเรื่อยๆเพื่อไปถึงขอบแล้วก็
เออ
แบกร่างขึ้นมาจากสระแบบนั้นเลย อันนั้นกูเลยไม่เคยไปว่ายน้ำอีกเลย
ที่อื่นก็ไม่ว่า
อ่า
ที่อื่นก็ไม่ค่อยว่ายแต่ที่เนี้ยจะเป็นที่ที่ไม่ว่ายตอนตกเย็นอีกเลยอ่ะอืม
ได้แบบไปถามหรือแบบว่าไปสืบประวัติอะไรไหมว่า มันมีอะไรที่
ก็ไปถามมาก็เลยกลายเป็นภาพรวมว่ามีต้นตะเคียนอยู่เมื่อก่อนแล้วก็มีแบบอะไรอย่างนั้นเออแต่ว่าเรื่องในบ้านนี้ก็มีแบบมันจะเป็น feel แบบว่าเคยดู Insidious ป่ะเป็นผียายแก่
ซีเรียส เออเออ
เออเป็นอันอันเนี้ยคือหลอนมากคือแบบว่าเมื่อก่อนเด็กๆใช่ไหมคือเขาอาจจะมาตามทุกวันเลยเว้ยเป็นเวลาหลายเดือนมากๆทุก
คือตามหมายถึงว่าตามยังไง
ตามแบบจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆคืออย่างเช่นว่าตอนเวลาสองทุ่มใช่ไหมเราคนเราเนี่ยจะทำการแบบจะนอนแล้วเตรียมตัวนอนอาบน้ำเข้าห้องน้ำอะไรเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บนอนบนเตียงใช่ป่ะนอนเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยประตูห้องปิดไว้สนิทนะแต่ประเด็นคืออยู่ดีๆอ่ะมันแง้มออกมาเองเว้ย
เดินตาม อ๋อ
มันเปิดขึ้นมาแค่แง้มอ่ะแง้มนิดเดียวแล้วก็ว่าเอ๊ะ
เหมือนแค่แอบดูอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่แล้วกูก็เลยหันไปมองทำไมถึงประตูมันถึงแง้มกูคิด ปิดประตูแน่หรือเปล่าวะว่าน่าจะปิดแน่แน่แล้วนะแต่ว่าพอมองมองมาในในซอกประตูนั้นนะมันจะมีตาเว้ย มองคู่หนึ่งมองเข้ามาที่กู
แล้วมึงทำไงอ่ะ
ก็จ้องดิกูมองให้ให้รู้อะมองจนกว่าจะรู้ว่ามันคืออะไรอะ
คือตั้งสติแล้วมองก่อน
ตั้งสติแล้วมองเลยว่าจะได้รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงไงจะได้รู้ว่าเนี่ยผีหรือไม่ผีหรือตาฝาดก็มองปึ้งเห็นเป็นแบบผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งผมยาวมากเลยนะใส่แต่งตัวแบบเต็มเลยแบบเสื้อลูกไม้อะไรอย่างนี้เลยนะเว้ยแต่ตาสีแดงมองเงี้ยมองกู กูเลยวิ่งไปปิดประตูปึ้งหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแต่ประเด็นคือมันเกิดเหตุการณ์เนี้ยซ้ำๆเป็นเดือน
คือมึงก็ล็อกประตูแบบสนิทแล้วแล้วแม่งก็ยัง
ที่เดิมปะ
ใช่มันก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยๆเว้ย
เปิดแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
และไม่ใช่ว่าประตูแค่ห้องนั้นนะ เป็นทุกที่แบบ
เวลาเดิมไหม
เวลาเดินไม้ไม้ด้วย
มันจะเกิดเวลากี่โมง
ก็ช่วงสองสามทุ่มเป็นต้นไปนะจนถึงดึก ก็หลังสามทุ่มครับประมาณเวลาที่พระอาทิตย์มันตกดินไปแล้วอะพระจันทร์ขึ้นแล้วอะถึงจะ
ของบ้านนี้เหรอ
บ้านนี้ แต่ที่อื่นก็เป็นนะเวลาไปที่ไหน ก็จะเป็นหมดนะคะใช่
เราเล่าแม่งยังน่ากลัวเลยดูดิ
แล้วเมื่อกี้
ตกใจเลยอ่ะไอ้เชี่ยขนลุกจริงไหมเนี่ย
ที่ที่นั่งฟังมาเนี่ยทั้งหมดอะช็อตเนี่ย จริง
ไม่แต่ว่าที่เนี่ยไปแก้ไฟไปแต่ว่าเขาว่ากันว่านะผีเนี่ยมันจะมีมันเป็นเหมือนสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเว้ยผีอ่ะมันก็เลยจะทำให้พวกแบบเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์อ่ะมันขัดข้องบ่อยๆใช่สมัยก่อนอ่ะเวลาเห็นผีบ่อยๆก็จะแบบโทรศัพท์เสียง่ายกล้องขนาดกล้องแบบกล้องดิจิตอลยังเสียเลยอ่ะทุกอย่างคือเสียหมด
ไม่ไหว
ไฟไฟในบ้านเนี้ยจริงๆแล้วก็เสียทุกดวงลองแบบ
ไฟตัวนี้ยังเสียเลย
ไฟนี้ยังเสียเลยใช่ความปิดไปเลยก็ได้อันนี้คือเรื่องที่น่ากลัวที่คิดว่าแบบสำหรับนี่รู้สึกว่าเฉยๆแต่อาจจะน่ากลัวสำหรับคนอื่นก็ได้คือจริงๆบ้านหลังเนี้ย มันอยู่
ตอนนี้ตอนนี้คือไฟไฟเสียไปนะทุกคน
เดี๋ยวขอขอแป๊บนึงนะ นี่เรียวๆนะอันนี้ไม่ได้มีการเตรียมนะ
นี่ไฟมันเสียเอา
อันนี้เพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่ม
ไฟเสียจริง
เอาอันนี้คือธรรมดาบ้านอีกหลังนึงจริงๆมีบ้านสองหลังบ้านหลังใหญ่หลังนู้นอะเคยมีทีมงานค่ายอะไปถ่าย
อยู่ฝั่งซอยเดียวกันปะ
พกกล้องไปใช่อยู่ซอยเดียวพกกล้องไปสามตัวเสียหมดเลยถ่ายไม่ได้สักคลิปสุดคลิป
เดี๋ยวมาเลย
export ออกมาก็ใช้ไม่ได้สักคลิปเสียหมด
แต่ว่าถ้าไปถ่ายที่อื่นคือถ่ายติด
ถ่ายติดกล้องนั้นคือกลับไปที่ตึกทำทุกอย่างคือปกติแต่ถ่ายที่บ้านกูไม่ได้
อันอันนี้มืดป่ะ
ขอขอขอให้ติดแล้วครับลูกเพิ่งมาทำคลิป
ในในไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
จริงๆบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของกูใช่ไหมซื้อไว้ตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่กูมต้นตอนนี้โมยี่สิบเอ็ดแล้วเรียนจริงๆก็คืออายุเนี้ยก็คือต้องเรียนจบมหาลัยแล้วแต่กูซิ่วคือจริงๆบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านร้างไปประมาณห้าปีเว้ย
บ้านหลังนี้เลยใช่ปะ
ใช่เพราะว่าต้องเท้าความว่าบ้านหลังเนี้ยจริงๆตอนแรกซื้อมาเพราะว่าซื้อมาย้ายมาอยู่ชั่วคราวเพราะจะซ่อมบ้านอีกหลังนึงก็คือแบบบ้านกูติดอะไม่คิดอะไรไม่ออกก็ซื้อบ้านใหม่ไปเลยแล้วพอซ่อมบ้านนู้นเสร็จก็เลยย้ายออกใช่ปะเราก็เลยทิ้งบ้านนี้เป็นบ้านร้างแล้วพอตอนที่เราย้ายออกอะความฮาก็คือย้ายออกไปแล้วนะไปนอนบ้านนู้นแล้วกูดันฝันถึงบ้านหลังนี้เว้ยฝันว่าอยู่ในห้องหนึ่งชั้นสามห้องที่อยู่บนชั้นสามเนี่ยจะมีห้องนอนสองห้องเนาะจะมีห้องเล็กกับห้องใหญ่ฝันว่ากูอยู่ในห้องนอนชั้น
อ๋อ อืม
สามที่เป็นห้องใหญ่ ยืนอยู่ตรงกลางห้องเลยแล้วก็เงยหน้าขึ้นมา เจอเป็นแบบคนตัวสูงมากแต่ดำทั้งตัวเลยแต่มีตาเดียวด้วยแล้วทางหน้ามีแค่ตาแล้วเป็นอย่างเงี้ยหันตอนแรกเห็นแค่คนเดียวกระพริบตาแล้วก็หันไปมองรอบๆเห็นเป็นอีกสิบคนเลยใช่แล้วเป็นแบบเนี้ยแล้วคือหน้าตาไม่เหมือนกันเลยสักคนอ่ะเป็นแบบนี้เต็มห้องเลยแสดงว่าเขาอะมาขออยู่เว้ยเพราะว่าล่าสุดอะพาเพื่อนมาที่นี่ใช่ปะเพื่อนเขาเป็นรุ่นพี่เนาะเขามาปุ๊บแล้วก็บอกว่าเอ้ยพี่ลองขึ้นไปดูดิห้องนอนห้องเนี้ยกรี๊ดเลยวิ่งลงมาระนาวเลย
เขาบอกมาว่าเขามา
เขาบอกว่าแบบอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้พูดแค่นี้เลยใช่คุณเชื่อเรื่องเจ้าที่ป่ะครับผมจะเล่าเรื่องเจ้า
แป๊บนึงอยากจะไปไกลขยับไกลกัน
<laughs> เดี๋ยวจะเล่าเรื่องเจ้าที่ให้ฟังคืออย่างนี้บ้านคนเราอะนะ สิ่งแปลกปลอมนะเข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นอะเวลาใครจะเข้าจะออกเขาต้องมาขอเราแต่หน้าบ้านหลังบ้านเนี่ยมันเป็นพื้นที่เปิด เข้าใจปะเขาก็จะอยู่ได้คือเราเจอเป็นประจำอยู่แล้วก็เลยไม่ได้น่ากลัวมากสำหรับตัวเองเนาะบ้านหลังนี้แหละมันมีวันนึงเดินเข้าบ้านมาไม่ได้คิดอะไรเลยเดินเข้าบ้านมาปุ๊บเอ้ยวางของนู่นนั่นเสร็จจะออกไปเอาของอีกรอบหนึ่งเปิดประตูบ้านออกไปว่างมันมีรถจอดใช่ไหมเคยเห็นใช่ไหมเออ
ประตูนี้ อ่าอ่า
รถจอดอย่างนี้แหละเห็นเป็นคนแก่คนหนึ่งเว้ยผอมแห้งมากตัวขาวมากนะผอมแห้งมากแบบหัวโล้นเลยแบบไม่มีผมแล้วอะเห็นเป็นกระดูกอะแต่เป็นเนื้อหุ้มอย่างเงี้ยนั่งกอดเขาอย่างเงี้ยอยู่หน้าบ้าน
ตรง
อยู่ตรงนี้เลยตรงที่วางรองเท้ากันอยู่เนี่ยกอดอยู่เงี้ยอืมที่กูทำก็คือปิด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เลยเข้าบ้านไม่เอาละของช่างมัน
มีเรื่องอะไรที่จะเล่าต่ออีกใช่ไหม
มีอีกอยากฟังไหมล่ะอยู่ที่นี่แหละอยู่ชั้นสามอันนี้เคยเล่าในรายการคือสำหรับนี่อ่ะมันจะ hardcore เพราะว่ามันจับต้องตัวเข้าใจป่ะมัน
ถึงเนื้อถึงตัว
มันมันถึงเนื้อถึงตัวคือโอเคอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรแต่เป็นที่ว่าเอาพวกนี้มีคนประสงค์ไลน์แล้วส่งมาคนเนี้ยเคยเห็นตั้งแต่แรกแล้วสมัยก่อนเนี่ยนอนที่นี่ใช่ไหมห้องนอนโมจะอยู่ชั้นสามเป็นห้องนอนเล็กเมื่อก่อนจะอยู่ทั้งบ้านจะมีพ่อแม่พี่สาวคนนึงแล้วก็มีโมโมจะนอนห้องชั้นสามห้องนอนเล็กที่สุดห้องก็จะแบบเป็นห้องสี่เหลี่ยมแคบๆเลยเตียงอยู่ตรงกลาง
หนีเลย
ตึ้งกูนอนปุ๊บนอนนี้นะ มันมีวันหนึ่งอยู่ดีนอนปุ๊บสะลึมสะลือตื่นขึ้นมาเองเว้ยลืมตาขึ้นมานิดนึง มันก็จะมีไฟแบบเข้าใจ feel ห้องนอนปะเราเปิดผ้าม่านทิ้งไว้อะมันก็จะมีไฟลอดออกมาจากข้างนอกหน่อยเนาะมันก็จะไม่ได้มืดขนาดนั้นแล้วก็แบบ
วอร์มไลท์
ลืมตาเอ้ยเชี่ยยังดึกอยู่เลยว่ะยังไม่ถึงเวลาต้องตื่นไปโรงเรียนเลยหลับต่อดีกว่าแต่ดันหา spot มองไงเพราะเราอะเวลาคนมันจะนอนอะมันก็จะแบบหาอะไรมองไปเรื่อยอะเข้าใจปะมองไปที่จุดมุมห้องมุมหนึ่งมองไปตรงนี้มุมตรงเนี้ย เฮ้ย ทำไมแม่งมีก้อนอะไรดำๆลอยอยู่ข้างนอกแบบเป็นก้อนๆแบบ อยู่อย่างนั้นอะปกติห้องกูไม่มันตรงเนี้ยมันต้องตามหลักฟิสิกส์อะแสงอะตรงเนี้ยมันต้องไม่มืดดิกูก็เลยมองไปเรื่อย ทำไมแม่งมืดวะ กลายเป็นว่าไอ้ก้อนเนี้ยอยู่ดีมันขยับออกมาคือคือ ไอ้กูเห็นเริ่มเห็นเป็นแขนเริ่มเห็นเป็นขาแล้วเริ่มเห็นเป็นออกมาเป็นตัวเหมือนว่ามันก็มองกลับมากูก็ทำเป็นแบบกูหลับแม่งก็เลยวิ่งไปทางนี้กูมองตามนะแม่งเหมือนจะรู้ตัวแล้วว่ากูมองแม่งก็เลยวิ่งรอบห้องเลยกลายเป็นวิ่งแบบตุ๊ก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 แบบแบบอยู่บนเพดานอะไม่หยุดเลยเว้ย
เสียงดังไหม
เสียงดังเลยได้ยินเลยแบบตึ้ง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 เนี่ยเสร็จปุ๊บมันจะมีมุมอับมุมนึงห้องด้านขวามือจะเป็นตู้เสื้อผ้าข้างบนจะมีช่องอยู่มันวิ่งหายเข้าไปในมุมนั้นที่มืดที่สุดแล้วหายไปเลยปังหายเข้าไปเลยอันนี้คือตอนมหนึ่งแต่ดันกลับมาอีกผ่านไปประมาณสาม สี่ ห้าปีตอนกูมัธยมม สี่มห้ากลับมาจากงานโป๊ปฟรานซิสนะกูเป็นคนคริสต์คาทอลิกใช่ปะกูก็ไปรับศีลไปทำนู่นทำนี่มาเนาะวันต่อมาวันที่ยี่สิบสองกูจำได้แม่นเลยแม่นมากๆวันนั้นกูนอนแล้วก็หลับฝันฝันว่ากูเดินอยู่บนถนนเส้นนึง
อืม
ข้างๆเนี่ยมีบ้านเต็มไปหมดเลยแล้วแม่จูงมืออยู่ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเหมือนกลับไปเป็นเด็กเว้ยก็เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยเดินแล้วก็ถามแม่จะไปไหนแม่จะไปไหนไม่ตอบเว้ยคนข้างหน้าไม่ตอบแล้วก็จูงมืออย่างนั้นเดินไปเรื่อยกูคิดว่าเออคนนี้น่าจะเป็นแม่แล้วก็เดินตามไปสมมติอยู่เดี๋ยวเขาก็หยุดที่หนึ่งอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งเขาก็หันมาบอกว่าอยู่ตรงนี้นะห้ามไปไหนแล้วกูแบบอ้าวอะไรวะหันมาปุ๊บหน้าเริ่มไม่ใช่แม่กูแล้วแล้วกูก็แบบตกใจว่าเฮ้ยทำไมทำไมเอ๊ะเอ๊ะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ยิ้มขึ้นมาแล้วกูก็ตื่นปึ๊กตื่นเลยตื่นมาในท่า นอนหันข้างอยู่นอนตะแคงเนาะกูคิดแล้วอ๋อเชี่ยฝันร้ายแหละคงไม่มีอะไรหรอกคงเป็นแค่ฝันร้ายก็เลยจะหลับต่อแต่ดันได้ยินเสียงคนหายใจข้างหลังหูได้ยินเสียงหายใจ แบบหายใจธรรมดาเลยหายใจเหมือนคนธรรมดากูคิดไม่ได้หายใจจังหวะนี้นะก็เลยลองกั้นหายใจดูกั้นหายใจแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบว่าเสียงนี้ยังอยู่ไหมยังอยู่ เสียงหายใจก็ยังอยู่ไปเรื่อยๆเลยเริ่มคิดแล้วกูต้องทำยังไงวะเพื่อที่จะแบบได้หลับต่อในคืนนี้สิ่งที่คิดออกก็คือสวดมนต์ก็เลยเริ่มสวดมนต์สวดบทคริสต์นะวันทามาริอาข้าแต่ภาษาอะไรสวดไปเรื่อยสวดไปเรื่อยปุ๊บเสียงหายใจที่หายใจธรรมดาเริ่มเปลี่ยนเป็นหายใจแรงหายใจแบบ อย่างเงี้ยขึ้นมาเรื่อยๆเว้ยจนมันถึงจุดที่แบบว่ามันไม่ไหวแล้วว่ะอันนี้คือมันหายใจแรงเกินไปแล้วก็เลยแบบคิดกับตัวเองว่าเนี่ยต้องหันหน้าไปที่โต๊ะโต๊ะหัวเตียงตัวเองอะเพื่อไปหยิบสายประคำอะไรสักอย่างที่มันเป็นของใช้อะเข้าใจปะหรือต้องไปเปิดไฟหรือสักอย่างกูต้องแบบคิดแล้วกูต้องลุกให้ได้ละไม่งั้นถ้าไม่ลุกมันต้องไม่จบแน่ๆนึกออกปะกูแบบคึบขึ้นมาสวดมนต์นับหนึ่งสองสามปึ้งหันปุ๊บหันไม่ได้ทั้งตัวนะเว้ยพอกูจะหันปุ๊บแม่งโดนเหมือนโดนกดปักอย่างเงี้ยลงไปที่เตียงอะรู้สึกว่าจะเป็นไหล่ข้างนี้มั้งถ้าเกิดเป็นเงี้ยกดอย่างเงี้ย กดที่หน้าเข้าไปอย่างเงี้ยตาซ้ายอย่างเงี้ยกับไหล่ข้างนี้นะ
ก็คือนอนอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ก็
ใช่
เออ
หันพลิกขวาใช่แบบปึ้งกดกูกับเตียงอย่างนี้เลยกูลืมตาสองข้างนะแต่แบบตาซ้ายนี่คือไม่เห็นอะไรเลยแล้วสิ่งที่กูเห็นจากตาขวาคืออะไรปะเป็นเนื้อตัวไม่ไหม้อะ
โดนไปเลย
เป็นเนื้อตัวแบบเออ เป็นหนังติดกระดูกกันนะแต่ไม่เลยแบบเป็นกรอบๆอะมึงอาจจะไม่ใช่ไหม้เรียกว่าคำว่าแห้งดีกว่าแห้งมากๆแล้วแบบเป็นหลุมเป็นอะไรไปหมดเลยอะแบบเป็นเบ้าเป็นอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วมีผมแบบครบเลยนะเว้ยแบบมือใหญ่เท้าใหญ่แบบกูเลยแบบเห็นอยู่สักพักหนึ่งแล้วกูแบบสะบัดสะบัดแล้วก็บึกไปจับสายประคำอะถึงจะตื่นได้ใช่
อืม อืม
อืมแล้วคือประเด็นเนี่ยหน้าตาเหมือนตัวที่กูบอกว่าวิ่งอยู่บนหัวเมื่อตอนมหนึ่งเลยเมื่อหน้าตาเหมือนกันเป๊ะแบบเดียวกันเป๊ะเนี่ยอืม
ถ้าทำหน่อยทุกวันนี้ยังเจออยู่ปะ
เจอก็เจอเรื่อยๆ
แล้วทำไงทีนี้
แต่ถามต้องถามว่าเจออะไรนะทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยที่เล่าให้ฟังอ่ะคือมันเป็นสิ่งที่เราโดนส่งมาเนาะเราแบบสรุปจบกับตัวเองว่าเราอ่ะเจอเขาเป็นเวลานานอะไรที่เราเจอนานๆเนี่ยแล้วเราแก้ไม่หายสักทีอ่ะ แบบเอาเป็นว่ากูไปแก้มาทีละขั้นตอนเข้าใจปะไปวัดไปทำบุญไปอะไรเงี้ยจนมันหมดอ่ะแล้วเขาก็จะค่อยๆหายไปเว้ยของพวกนี้เราเลยไม่เจอแล้วการทำบุญเนี่ยมันมีผลจริงๆการส่งเขาไปอยู่ในที่ที่ดีอะไรเงี้ยให้มันหมดไปของพวกนี้เราก็เลยไม่เจอซ้ำแล้วแต่ถามว่าสิ่งรอบๆที่มันยังมีอยู่เรื่อยๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับกูอะเห็นไหมก็เห็นอยู่
อ่าอ่าอ่า
แบบการเข้าวัดเนี่ยแบบเราเป็นคริสต์ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าหลักการไปเข้าวัดเนี่ยได้ผล สำหรับเรื่องนี้
คือเอาอย่างนี้เราต้องเข้าใจว่าศาสนาหลักอะของหนูเป็นคริสต์ใช่ป่ะโมเป็นคนคริสต์เลยเนาะแต่ว่าเราเป็นคนไทยอะพูดตรงๆแล้วเนี่ยเป็นคนศึกษาศาสนาพอสมควรว่าแบบสุดท้ายแล้วอะเราเป็นคนเปิดกว้างศาสนาทุกศาสนามันมีจุดก่อกำเนิดอะที่เหมือนกันหมดเลยเว้ยเราก็เลยบอกว่าศาสนามันก็เป็นแค่ภาษาภาษาหนึ่งเพราะฉะนั้นอะเราเป็นคริสต์เราจะเข้าวัดที่ไหนอะก็ได้ถ้าเราทำดีคือแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบคนที่เข้าวัดพุทธปุ๊บไปสวดนะโมนะโมนี่ก็ไม่ใช่นะเข้าใจปะ
อืม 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 อืม
กูเข้าไปถวายเพลได้ถวายสังฆทานอย่างเงี้ยโอเคเข้าใจก็สุดท้ายมันก็คือการเป็นการให้
ถวายสังฆทานอืม
ทางแบบหนึ่งอยู่ดีอะมันก็ไม่ได้ต่างกับการทำความดีอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ถ้าสมมติแบบไปแก้ทางแบบคริสเตียนอะไรได้ไหมแบบ ที่เขาเรียกอะไร
มันบางทีมันก็ไม่ได้นะเอาพูดตรงๆอ่ะอืมส่วนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้หรอกมันก็ต้องไปแก้ทางพุทธแหละแก้ทางพุทธทางอิสลาม
ไม่ได้
ครั้งหน้าชวนโมนิก้าเอาไปทำ challenge ดีกว่ามา
ได้ไปไหนไปไหนก็ได้แบ่งตังค์ให้กูด้วยนะ
ดีป่ะ เออเดี๋ยวพอแบบช่องเราพอสร้างรายได้ปุ๊บเนี่ยเดือนละห้าร้อยปุ๊บโอนให้โมนิก้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อย
โอ้ยแต่ว่าไอ้ไอ้เรื่องผีพวกเนี้ยจริงๆอ่ะไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ได้ติดที่จะเล่านะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ค่อยกล้าเล่าให้ใครฟังเพราะว่าแบบบางทีมันก็ดูเวอร์อะก่อนก่อนจะจบคลิปนี้นะคะก็เรื่องผีเรื่องสางนะคะเรื่องลี้ลับพวกนี้ก็เป็นเรื่องของวิจารณญาณของทุกท่านนะคะ
เออ
ใช่ครับ
อย่าเชื่ออะไรเกินไปนะคะเป็นวิจารณญาณของทุกคนด้วยก็ฝากด้วยขอบคุณค่ะ
ครับก็ใครที่ชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ACTSHOW แล้วก็ฝากติดตามโมนิก้าด้วยนะครับ
ฝากโมนิก้าด้วยนะครับ
เพื่อนผมเพื่อน
ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย